สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคมนะครับช่วงนี้ตลาดหุ้นเราขึ้นมาทำนิวไฮในรอบเกือบสองปีนะฮะหลังจากขึ้นมาแตะ หนึ่งพันหกร้อย ในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ย่อลงมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ก็คงดูการแกว่งตัวระหว่างแนวรับ หนึ่งห้าแปดศูนย์ กับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับถ้าทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ได้ก็ไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เรามองว่าเซตในเดือนกุมภาพันธ์จะแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แนวรับนะฮะ แย่ๆก็ไม่เกินไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์ นะฮะหลังจากที่เดือนมกราคมเซตปรับขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะฮะ สำหรับ ปัจจัยบวกในเดือนนี้เดือนเดือนเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็เป็นเดือนของการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นการประกาศ การจ่ายเงินปันผลเราก็เลยมองว่าเซ็ตน่าจะ sideway ถึง sideway up นะฮะส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกครับหุ้นทั่วโลกตอนนี้ติดปัญหา overbought อย่างเดียวแต่เม็ดเงินก็ยังคงไม่ไปไหนนะครับเม็ดยังเม็ดเงินยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ในตลาดตลาดที่มีสินทรัพย์เสี่ยงเช่นตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ส่วน วันนี้มองตลาด sideway นะฮะ sideway กรอบแนวรับ หนึ่งห้าแปดห้า หนึ่งห้าแปดศูนย์ กรอบแนวต้านก็ หนึ่งห้าเก้าห้า หนึ่งพันหกร้อย นะครับตลาดน่าจะเป็นลักษณะเล่นแบบเวียนตัวเล่นอยู่นะฮะกลุ่มธนาคารหลังจากที่กลุ่มธนาคารใหญ่ สี่ ตัว บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี เค ที บี ปรับตัวขึ้นมาก็เริ่มถูก Take Profit ในในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้เป็นเพราะว่า ถึงแม้ผลประกอบการอาจจะดีกว่าคาด เล็กน้อยนะฮะแต่ว่ายังกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล ที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามส่วนกลุ่มที่ยังไม่เล่นเลยจะเป็นกลุ่มพวก construction นะฮะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็อาจจะดูดูกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับดู ซี เค เป็นหลักแล้วกันนะครับถ้า ซี เค อยู่ดีๆพุ่งขึ้นเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเลยตามได้ทั้ง ซี เค Stake Unique นะฮะแล้วก็ TISCO นะครับเป็นหุ้นหลักๆที่เราที่เราแนะนำนะครับ กลุ่มนี้ยังไม่ขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ค่อยขึ้นก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดนขายอีกต่างหากนะครับอาจจะดู Q House ดูครับดูดู พฤกษาโฮลดิ้งนะครับส่วนกลุ่มที่เล่นมาเล่นกันมาโดยตลอดแล้วดึงดัชนีขึ้นก็แน่นอนแหละครับปตทนะฮะปตทตอนนี้ขึ้นมาทำนิวไฮในรอบเกือบเกือบสามปีละนะครับเพราะนั้น ตัวนี้กลุ่มนี้ผมคิดว่าคงขึ้นต่อแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะ เล่นเป็นบางตัวนะครับอย่างช่วงล่าสุดนี้เริ่มมาเล่นกลุ่มไฟฟ้าเช่น Echo ราชบุรีนะฮะแรงซื้อโกลพลังงานเอิร์ธนะฮะพวกนี้แรงซื้อเริ่มกลับเข้ามานะครับเพราะนั้นตอนนี้ตลาดก็เป็นลักษณะเล่นแบบเวียนกลุ่มนะฮะส่วนกลุ่มพวกสื่อสารนะครับสื่อสารที่เป็น mobile นะครับหุ้นที่ขึ้นมาดีๆก็จะเป็น ดี แท็ก Advance นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งสามารถนะครับตัวนี้เราเคยเชียร์ไปใน Weekly Guru นะฮะว่าบอกว่าขึ้นมาต่อเนื่องส่วนตัวที่มีปัญหาจะเป็น True ฮะ True ยังกังวลเรื่องการเพิ่มทุนนะครับก็เลยทำให้ไม่ไปไหนเลยนะครับสำหรับวันนี้คงเล่นเป็นรายตัวตอนนี้มาดูหุ้นที่เทคนิคเด่นก็จะมีปูนใหญ่ครับ เอ็ม ที แอล เอส นะครับสามารถ บี เอ็ม แล้วก็ ซี เอส เอส เอ ไอ ที นะครับอันนี้แปลกๆหน่อยนะครับส่วนหุ้นใน Weekly Guru ของเราตอนนี้ยังมีสามตัวครับ เจ ดับเบิลยู ดี ที พี ไอ Poline แล้วก็อนันต์นะครับวันนี้แนวรับ หนึ่งห้าแปดห้า หนึ่งห้าแปดศูนย์ แนวต้าน หนึ่งห้าเก้าห้า หนึ่งพันหกร้อย ก็เรียกว่าคงจะเป็นลักษณะ sideway นะครับเช้านี้เปิดมาตลาดหุ้น เอเชียทรงๆฮะมีตลาดหุ้นไหนที่ขึ้นมาเยอะอย่างญี่ปุ่นก็ปรับตัวลดลงแต่ตลาดไหนที่ยังไม่ค่อยขึ้นอย่างพวกฟิลิปปินส์อินโดปรับขึ้นนะครับของเราอยู่ในโซนที่เรียกว่าขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะครับก็อยู่ในโซนขึ้นนะฮะ ส่วน ปัจจัยอื่นๆราคาน้ำมันทรงตัวครับน้ำมันลงมานิดหน่อย ดับเบิลยู ที ไอ ลงมาห้าสิบสามเหรียญลงมาหกสิบเซนต์เงินบาทยังคงแข็งค่าครับ สามสิบห้าจุดสองสองสอง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ทองคำปรับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่หนึ่งหนึ่งเก้าห้าขึ้นมาสองเหรียญทองคำคงแกว่งอยู่ในกรอบหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย ได้ก็ไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะฮะช่วงนี้ คงจะเป็นลักษณะ Stock Rotation นะครับสำหรับคนที่เล่น Futures นะครับยังคงสถานะ Open Long นะฮะ Futures ก็ เซ็ต ห้าสิบ ปิดไปที่ เก้าเก้าหก นะครับลบไปสองจุดนะฮะแนวรับวันนี้เก้าเก้าสาม เก้าแปดเก้า ลบสาม ลบหกเป็นแนวรับครับส่วนแนวต้านจะเป็นพันกับพันกับสี่ พันกับสี่เป็น high ของสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นจับตาดูพันกับสี่ถ้าทะลุได้ก็อาจจะ open long เพิ่มถ้าทะลุยังไม่ได้ก็ลงมา open long ที่แนวรับนะครับโดยมีจุด stop loss ถ้าหาก เซ็ต ห้าสิบ ลงมาต่ำกว่าเก้าแปดศูนย์นะฮะเป็นจุด stop loss นะครับ สำหรับวันนี้คงยังไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแล้วก็ในช่วง เเราจะจัดสัมมนารายเดือนวันที่สองพฤษภาคม พฤหัสนี้นะครับวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับก็พบกันได้ที่ห้องค้าหลักทรัพย์ชั้นชั้นสี่นะครับวันที่สองจัดสัมมนานะฮะแต่ก็มองเดือนกุมภาตลาด sideway up นะครับกรอบแนวรับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะกรอบแนวรับก็หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์กรอบแนวต้านก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จะจะขึ้นคล้ายๆเดือนมกราคมนะฮะแต่ว่า เดือนมกราคมนี่ตลาดขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาแตะ หนึ่งพันหก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมาแตะ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะก็คาดว่าการขึ้นของเดือนกุมภาพันธ์จะประมาณ ห้าสิบ จุดนั่นก็คือถ้าอยู่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ก็จะขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถ้าลงมาต่ำสุด หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ก็จะขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเดือนกุมภาพันธ์คงจะเป็นการขึ้นแบบเวียนตัวเล่นแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์หลังจากมีการประกาศผลประกอบการไปแล้วก็จะมีการจ่ายเงินปันผลซึ่งอันนี้ก็จะหล่อเลี้ยงตลาดเซนติเมนต์ตลาดในเชิงบวกนะฮะส่วนสหรัฐเรายังมองขึ้นต่อฮะสหรัฐยังหลังจากที่เกิดนโยบาย Trumponomics นะฮะ Trumponomics นะครับก็เป็นนโยบายกีดกันทางการค้านโยบายกีดกันมุสลิมกีดกันเม็กซิโกนะครับนโยบายก่อศัตรูนโยบายนโยบายหักหน้าโอบามานะครับไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกโอบามาแคร์หักหน้าทั้งสิ้นนะครับไอ้กฎหมายของรัฐบาลโอบามาที่เซ็นไว้แล้วถ้ายังไม่ผ่านสภาก็ยกเลิกไว้ก่อนโอ้เรียกว่าขึ้นมาโอบามาหน้าชาเลยนะประกาศทันทีนะครับกีดกันทางการค้าเพราะฉะนั้นจีนจีนก็จะมีปัญหาละครับเล่นเล่นนโยบายกีดกันทางการค้าแต่ว่าอันนี้ทางเชิงลบนะฮะเชิงบวกก็จะมีเรื่องนโยบายลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลง สามสิบห้าเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็เร่งการลงทุนภายในประเทศไม่ว่าการเป็นก่อสร้างการถนนต่างๆเล่นการส่งท่อน้ำมันต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับซึ่งจะทำให้ปีนี้ตลาดหุ้นอเมริกาดีครับเพราะว่า จี ดี พี จะโตจากปีที่แล้ว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป็นการคาดการณ์ของ Deutsche Bank ซึ่งเป็น partner ของเราสวัสดีครับ